หลังจากที่อาสาสมัครทหารพรานวีรศักดิ์ดวงบุปผาได้ถูกส่งตัวกลับจากประเทศเกาหลีเพื่อเข้ารับการรักษาอาการหลอดเลือดในสมองแตกบริเวณแกนสมองที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ขณะนี้อาการยังทรงตัวและเริ่มส่งสัญญาณที่ดีขึ้นครอบครัวได้มีโอกาสดูแลอย่างใกล้ชิดแต่ที่ทำให้ครอบครัวสบายใจก็คือหมดภาระเรื่องค่ารักษาพยาบาลด้วยสิทธิ์ของทหารทุกคนที่สามารถเข้ารับการรักษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คือพ่ออยู่ที่โน้นเนาะพอดีไปเจอกระเป๋าลูกเนี่ยมีบัตรทหารผ่านศึกอยู่ ก็พอดีหลานก็เป็นทหารเหลนเนาะเราพูดถึงเหลนเป็นทหารอยู่ ก็เลย เอา ถ่ายไอ้ทหารผ่านศึกผ่านมาให้หลานว่าลองติดต่อเกี่ยวกับทหารผ่านศึกดูแบบนี้นะ
ตอนแรกงมเข็มมากก็คือเหมือนกับทางนู้นจะให้หาโรงพยาบาลเนาะซึ่งเราก็หาโรงพยาบาลเหมือนกับ หวานแหจะโรงพยาบาลไหนจะยังไงคือไม่ไม่รู้ทิศเลยแต่ว่าพอดีลุงถ่ายบัตรตรงนั้นมาให้ก็เลยแบบ อ่ะอย่างน้อยก็มีละจุดก็คือเราต้องพึ่งโรงพยาบาลทหารผ่านศึกแล้วแหละ
สำหรับพ่อพ่อโล่งอกโล่งใจตื้นตันใจ ที่มาถึงดอนเมืองเออมาถึงสุวรรณภูมิ เห็นทุกหน่วยงานไปเนี่ยพ่อ ตื้นตันใจ
ตอนนี้ก็ในความรู้สึกถ้าถามในฐานะญาติเนาะก็รู้สึกอุ่นใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณหน่วยงานทั้งหลายหลายๆหน่วยเนาะที่แบบให้ความช่วยเหลือทางครอบครัวของเราอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกมันแบบ
อืม อืมอืม
มันก็ดีเนาะมีบัตรถึงแม้ว่าจะเป็นไม่ใช่ชั้นหนึ่งชั้นสองคือแม้ว่าจะเป็นชั้นสี่อะไรเงี้ยค่ะก็คือทางองค์การทหารศึกก็ดูแลตลอดเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันก็รู้สึกแบบอุ่นใจอะไรเงี้ยค่ะก็มั่นใจว่าแบบ ทางญาติจะได้รับการดูแลจากทางโรงพยาบาล ได้อย่างดีที่สุดแล้วเราก็มั่นใจ <laughs> ถ้าเขารับรู้ได้ค่ะก็เขาคงอยากจะขอบคุณทุกๆท่านทุกๆหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือตรงจุดนี้ด้วยนะคะ
คือเคสนี้เนี่ยเราได้รับประสานงานก่อนที่คนไข้จะเดินทางมาประมาณสามวันนะครับซึ่งทางคนไข้เนี่ยประสานไปที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก นะครับแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นหน่วยขึ้นตรงขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็ได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับเราซึ่งเป็นฝ่ายดูแลรักษาพยาบาลให้กับผู้ป่วยนะครับซึ่งตรงกับอาการของคนไข้ที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลในโรงพยาบาลครับ ก็เท่าที่ทราบในตอนแรกก็คนไข้อาการค่อนข้างหนักนะครับมีเลือดออกในสมองมีความดันสูงนะครับแล้วก็มีการติดเชื้อในปอดอีกประการหนึ่งก็คือมีการไตวายเฉียบพลันด้วยนะครับซึ่ง ทางเราเมื่อได้รับประวัติเราก็ส่งให้กับอายุรแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ได้ประเมินนะครับและเราก็เตรียมความพร้อมของสถานที่และก็บุคลากรเอาไว้จึงประสานกลับไปที่ทางญาติผู้ป่วยนะครับว่าเราก็มีความพร้อมที่จะดูแลคนไข้ได้นะครับส่วนในสิทธิ์ของคนไข้เนี่ยผู้ป่วยเนี่ยเคยเป็นทหารผ่านศึกนะครับเคยได้รับเหรียญพิทักษ์เสรีชนมาก่อนนะครับแล้วก็มีบัตรทหารผ่านศึก ชั้นที่สี่ซึ่งก็ มีสิทธิ์ในการรักษาฟรีในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ
ค่ะดีดีใจมากเลยอะที่ที่มาโรงพยาบาล ที่รู้ว่าทาง ทหารผ่านศึกอะไรพวกนี้เขาเขาช่วยเหลือ ถือว่าเรา เราโชคดีมากเลยค่ะที่มีที่มีทุกฝ่ายเข้ายื่นมือเข้ามาช่วย
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นอกจากการช่วยเหลือผู้ป่วยทั่วไป เพื่อให้เข้าถึงการรักษาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้ว ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกแห่งนี้ยังช่วยให้ทหารหลายนายได้พลิกฟื้นกลับมามีชีวิตตามปกติ สามารถประกอบอาชีพได้อีกครั้ง